มาดูข้อสอบแนว TGAT กันนะคะ เป็น part Conversation เนาะ อันนี้จะวัดสำนวนหรือ idiom เพราะฉะนั้นมันจะแปลไม่ตรงตัวแต่พี่คัดมาแล้วเป็นสำนวนที่ออกบ่อยมากนะคะ มาดูบริบทการ A คุยกับ B A บอก have you finished the report ถูกไหมถามว่าทำอะไร ทำรายงานเสร็จหรือยัง น้องก็ดู finish เออทำเสร็จหรือยัง น้องสังเกตนะ เวลาถามว่าทำอะไรเสร็จหรือยังอะทำเสร็จยัง หรือทำทำอันนี้หรือยัง มักจะใช้ present perfect คือ has have บวก verb ช่อง สาม นะ แล้วทีนี้ก็ตอบว่าอะไร เราพยายามจับโทนได้ว่า A ถามอย่างนี้แล้ว B อ่ะมัน say yes หรือ say no ตอบว่าใช่หรือไม่ใช่ คือมันไม่ได้ตอบ yes กับ no อย่างเดียว แต่ให้น้องจับแนวว่า ถ้ามันถามว่าเสร็จหรือยัง เสร็จหรือไม่เสร็จ ถ้ามันถามว่าชอบหรือไม่ชอบ ให้จับว่าชอบหรือไม่ชอบ ให้มันถามว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย ให้จับว่ามันตอบว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย คือให้หาให้ได้ว่ามัน say yes หรือ say no แต่มันอาจจะไม่พูดคำว่า yes กับ no ตรงๆ อย่างอันเนี้ย not yet คืออะไร ยังไม่เสร็จ ถูกปะยังไม่เสร็จ เออ ถ้ามันยังไม่เสร็จ กากบาทรอไว้ อ่า but น้องเจอคำเชื่อมรีบวงเลยลูก เพราะคำเชื่อมจะช่วยบอกความหมายได้ but คืออะไร but คือแต่แสดงความขัดแย้งถูกไหมยังไม่เสร็จแต่ยังไง ซึ่งตามปกติแต่ยังไม่เสร็จก็ต้องทำให้เสร็จถูกปะแต่อันนี้ถ้า but อะแสดงว่าความขัดแย้งแสดงว่ายังไม่เสร็จอะไรไม่รู้แหละ กูไม่อยู่หรือไม่ไม่เอาแล้วหรือไม่ทำแล้วอะไรสักอย่าง I'm exhausted I'm exhausted หมายถึงว่าเหนื่อยมาก หนูลูก ถ้าหนูใช้คำว่า exhausted คือไม่ได้เหนื่อยธรรมดานะ หนูต้องมั่นว่าหนูเหนื่อยมาก very tired ไม่ใช่แค่ tired very tired คือเหนื่อยมาก เพราะฉะนั้นน้องถ้ามันเหนื่อยมากแสดงว่าเป็นไง ต่อให้มันไม่เสร็จแต่กูเหนื่อยมากอะไม่เอาแล้วถูกไหมเออ กูไม่เป็นพี่นะ เหนื่อยชิบหายไม่เอาแล้ว เหนื่อยพอ เลิกแม่งเลย I'm going to ฉันจะทำอะไร หนึ่ง cut corners สอง play it by ear สาม kill two birds with one stone สี่ call it a day มา มาดูกัน น้องนึกภาพว่า cut corner cut corner คืออะไร ปกติ corner มันแปลว่ามุมถูกปะเออ มุมอะไรต่างๆนานา cut คือตัด น้องตัดมุมอะไรต่างๆนานา เรียกว่าอะไร ทำอะไรแบบใช้ทางลัดอะเออ ทำอะไรแบบใช้ทางลัด เช่นใช้วิธีที่เร็วที่สุด ไม่ได้เน้นความเร็วอย่างเดียวนะ เน้นว่าง่ายที่สุด เน้นว่าสะดวกที่สุด แล้วเน้นว่าประหยัดที่สุด เออ ทางเร็วง่ายประหยัดที่สุดคือเอา เอาดี เอา เอาดีที่สุดอะเออ เอาที่เหมาะกับตัวเองที่สุด ทีนี้บอกฉันจะใช้ทางลัดเร็วง่ายประหยัด หนูลูก ถามว่าจะทำไม่เสร็จ ฉันจะใช้ทางลัดเร็วเร็วง่ายประหยัด คือถ้าเหนื่อยมากมันไม่มานั่งใช้อะไร มานั่งใช้ทางลัดแล้วถูกไหม มันบอกว่ายังไม่เสร็จด้วยอ่ะ อันนี้คือเป็นไง ยังไม่น่าจะใช่แต่ข้อหนึ่งก่อนถูกปะเออ ข้อสองคืออะไรลูก play it by ear น้องบอกว่าเล่นโดยหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร อันนี้เล่นโดยหูกันได้ไหม อันนี้คือหมายถึงว่าด้นสด คือหมายถึงว่าเวลาน้องทำอะไรแล้วน้องเกิดลืมสคริปต์หรือลืมอะไรขึ้นมาน้องด้นสดไปเลย หรืออีกอย่างหนึ่งที่เขาชอบใช้คำว่า improvise เช่น น้องเตรียมสคริปต์ไปรายงานหน้าห้องเรียนงานกลุ่ม น้องเกิดลืมสคริปต์ขึ้นมาบอกเออ กู improvise หรือ play it by ear คือด้นสดไปเลยทำแบบไม่ต้องเตรียมตัวมา นึกภาพง่ายๆว่าเวลาใครขึ้นโชว์อะเราเล่นผ่านหูคืออะไร มีคนคอยบอกในหูอะว่าให้ทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ คือทำตรงนั้นเลย ไม่มีการเตรียมล่วงหน้า ไม่มีการใช้อะไรที่เตรียมเตรียมอะไรทั้งสิ้นนึกออกปะแล้วอันนั้นบอกฉันจะด้นสดเลย หนูลูกอันนี้คือทำ report คือรายงานธรรมดา ไม่ได้ไปขึ้นโชว์หรือพูดอะไรจะมาด้นสดอะไรล่ะคะ เหนื่อยมากคือไม่ทำแล้วไม่เอาแล้วไม่เกี่ยวกับด้นสดลูกด้นสดคือยังทำอยู่ ถูกปะต่อไปข้อสามคืออะไร น้องอันนี้ง่ายภาษาไทยก็มี kill two birds with one stone ฆ่าอะไรลูกฆ่านกสองตัว ถูกปะด้วยอะไร ด้วยก้อนหินก้อนเดียว เออ ใช้หินถูกไหม เขาใช้คำว่าฆ่านกสองตัวด้วยหินก้อนเดียวคืออะไร เท่ากับภาษาไทยคือ ยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัว ถูกไหมก็คือน้องทำอะไรก็แล้วแต่ที่มันทำหนึ่งครั้ง แต่ว่าน้องได้ประโยชน์สองทางสองเด้ง เออ เช่น น้องอาจจะแบบเรียนวิธีการทำอาหาร น้องชอบทำอาหารมาก แต่ว่าน้องเรียนวิธีการทำอาหารใน YouTube แต่เรียนเป็นภาษาอังกฤษ เออ น้องก็ kill two birds with one stone คือน้องก็ได้เรียนรู้เรื่องอาหารทำอาหารถูกไหม แล้วก็ได้ภาษาอังกฤษด้วยอย่างเงี้ยเป็นต้น อันนี้มันเกี่ยวอะไรกับทำอะไรสองอย่างแล้วได้ไปทำอะไรอย่างแล้วได้ประโยชน์สองทางปะคือไม่ไหวแล้วทำไม่เสร็จแล้วกูไม่ไหวแล้วกูเหนื่อยแล้วอะคือน้องไม่มาทำอะไรยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวหรืออะไรทั้งสิ้นแล้วกูไม่เอาแล้ว ตัดข้อสามทิ้งเพราะฉะนั้นมงลงฉ่ำข้ออะไรเลยลูก ข้อสี่ call it a day บางคนบอกว่าอ่ะพี่ คือยังทำไม่เสร็จก็เลยจะไปโทรหาใครสักคนปะไม่ใช่นะลูก call it a day ไม่ได้แปลว่าน้องจะไปโทรหาใครหรือจะไปเรียกใครนะ call it a day แปลว่าเลิกทำเออแล้วมักจะใช้กับการเลิกงานด้วยก็ได้ เช่นเออ สมมุติทำงานเลิกห้าโมงเย็นเอ๊ะ let's call it a day everyone let's call it a day ทุกคนเลิกเลิกเลิกทำงานกันเถอะได้เวลาเลิกงานแล้ว หรือบางคนเป็นไงลูก เลิกงานห้าโมงเย็นแต่จิตใจเหลือแต่กายหยาบจิตใจไปตั้งแต่บ่ายสามแล้วนะคะเพราะฉะนั้น call it a day แปลว่าเลิกทำอะไรก็แล้วแต่เลิกงานเลิกประชุมเลิกอะไรอย่างนี้ลูกเพราะว่าอะไร ตอบข้อนี้เพราะว่าอะไร คือฉันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากคือไม่ทำไม่เอาแล้วจะใช้วิธีลัดก็ไม่เอาแล้วอะไรก็ไม่เอาแล้วก็คือขอฉันจะเลิกทำแล้วฉันจะกลับบ้านแล้วอะไรอย่างเงี้ย call it a day นะคะ ตอบข้อสี่ลูก